มื้อนี้ นะครับแอดก็ได้นะครับเดินทางนะครับตาม นะครับพี่น้องที่เรียกร้องเข้ามานะครับเนาะนะครับว่าให้มาตามนะครับ แนวทางของปู่จำลองนะครับแอดก็ได้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วเด้อนะครับ FC ทุกท่าน นะครับมาฮอดแล้วเพิ่นก็สิมีงานมาเนาะนะครับอาจจะมีงาน กฐินผ้าป่าเนาะครับเนาะนะครับเห็นเพิ่น นะครับขึงธงไว้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าปู่จำลองนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 นะครับว่าจะมีแนวทาง นะครับให้กับทุกท่านได้ไป นะครับลงทุนในงวดวันที่1นะครับผมว่าจะมีตัวใดกันแน่นะครับเนาะ นะครับรอติดตามเด้อสำหรับ FC นะครับที่ ยังรอนะครับติดตามของปู่จำลองอยู่นะครับผม ลืม เมื่อกี้บ่าวอีสานเข้ามาแล้วว่าได้ฉีดติฮะ โอ้ขี่กันเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับป้องกัน นี่ครับประตูนี่ นะครับคนจับดูครับคนจับดูนี่ เราต้องฉีดก่อน ฉีดก่อนที่ครับ
ผู้สิให้แบบนี้เนาะครับเนาะ
นมัสการครับปู่
เจริญพรโยม
เจ้ามือหัวตะมา
นมัสการครับ
มาสองคนเท่านี้เอง
ครับมาสองคนครับมื้อนี้ครับพอดีอีกคนหนึ่งเพิ่น ติดภารกิจนะครับ เพิ่นเอารถไปซ่อมเดินทางมาบ่ได้ครับปู่ในงวดวันที่1นี่ ในงวดนี้เป็นยังไงครับปู่
เอาพี่น้องมึงก็คักกว่านะนิ่งๆแล้ว
ในงวดนี้มั่นใจคือเก่าแล้วเนาะ
ผู้เก่าคือเก่าละอยู่
นะครับ ผู้เก่าก็คือเก่าให้คือเก่า ให้มาครับปู่
ใจหน่อยกว่าเก่าบ่มีว่าการมือพาไปคือเก่าเอง
ปูครับเขียนให้หลานนะให้เขียนให้ FC นะครับในงวดนี้
เด่นมากที่สุดไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะ
จะมีตัวใดกันนะครับ พี่น้องครับเตรียมสมุดปากกานะครับ เตรียมจดเตรียมแคปเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับสำหรับ แนวทางของปู่จำลองนะครับผมในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 นะครับว่าจะมีตัวใดกันแน่ นะครับสำหรับปู่นะครับเราจะเขียนแบบนี้ตลอดนะครับผม เด่นมาก นี่นะครับเด่นมากที่สุดพ้นแล้วงวดนี้ พี่น้องนะครับตัวเลขก็จะกลับหัวหน่อยหนึ่งเด้อเดี๋ยวอาจจะ กลับให้อีกทีหนึ่งนะครับผม
เด่นมากที่สุด ไม่เป็นสองรองใครหูแล้ว
บอดผู้
<laughs> ปูแล้ว
เป็นปานนั้นเด้อสิปู
ไม่เป็นสองรองใครแล้วว่า
ไม่เป็นสองรองใครนะครับงวดนี้มาแปลกนะครับพี่น้อง เด่นมากที่สุดไม่เป็นสองรองใคร
ตัวใหญ่เลยนะครับ
0 4 5 2 1โอ
นี่นะตัวนี้ละมันสิออก
้งวดนี้คักเทนะ งวดนี้มีศูนย์นะติปู
เชื่อซะนะ
โอ้เชื่อเถอะนะครับผม
ถูก
ถูก แน่
ถูกแท้
ถูกแท้โอ้ถูกแท้ ถูกแท้
แน่นอนว่า
แน่นอน
ปู ของแท้เด้
ตัวเก่าเหมือนเก่า
อย่าลืมนะจ๊ะ ปู่ลืมเขียนว่าอย่าลืมตัวนี้ ปู่
นี่เดี๋ยว
อ่ะนะครับ พี่น้อง อ่ะ พี่น้องเตรียมจดเตรียมแคปเด้อครับ พี่น้องครับผม ครับ แนวทางของปู่จำลองนะครับผม ในงวดวันที่
ยับในเจ้าก็เขียน
โอ้ เดี๋ยว
ชื่อแถวนี้ก็ได้
ครับ เดี๋ยวผมเขียนวันที่ก่อนเด้อ
เขียนวันที่
วันที่ 1 จะเหนือ
ค
คย
ย
64 พี่น้อง เอา นี่ โอ้ย
เอา
ชัดบ่ครับพี่น้องมาที่นี่
พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งสดเนาะครับเนาะ ได้ตามนี้
นะครับ สำหรับแนวทางของปู่จำลองในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เด่นมากถูก เด่นมากที่สุด ไม่เป็นสองรองใครนะครับ นะครับ ให้มานะครับ บน 045 ล่าง 21 ถูกแท้แน่นอน อย่าลืมนะจ๊ะ พูดแล้ว โอ้ มีหอดนะจ๊ะพร้อม จับคู่ให้มันถูกแน่ครับ งวดก่อนหลุด แม่นครับ งวดก่อนของปู่หลุดเด้อนะครับผม
ใส่เนาะ ก็ถือ ถ้า
ถ้าหลุดก็คือหลุดนะครับ ถ้าหลุดงวดหนึ่ง งวดต่อไปก็เข้าคือเก่าครับ กลับมาเข้าคือเก่าครับ สำหรับแนวทางของปู่จำลองนะครับ พี่น้องนะครับ สำหรับในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ
มันเล่นบ่หลาย
ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขนะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกท่านนะครับ มักชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับผม ในวันนี้ปู่ให้ 045 กับ 21 นะครับ ปู่เอางวดนี้บ่มีมือพาไปวะครับ
เจ้าจะไปอยู่ติ
เอาให้แหน่ครับผม หามันลุยไปให้ผมเนี่ยครับ มือพาไป เอาจะขยายให้ FC ทุกท่านได้เข้าใจนะครับเนาะ ปู่ให้มาแบบนี้ 045 แม่นบ่ครับ ถ้าจะนับ
เอา เอานับ สองบ่
เอานับ
เจ้าก็ศูนย์แล้วก็สอง หนึ่งบ่เอาเด้
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไม่เอา
ก็
ก็จะเป็น
สองมา
สอง สี่ เป็น 245 แบบนี้บ่ปู่
เจ้า ที่นี่ก็สามบัด
แล้วก็ 345 แบบนี้บ่ครับ
เจ้า
แล้วก็ 445
จ้ะ แค่นี้
ถูกต้องบ่ครับ
ถูกต้อง
นี่ครับพี่น้อง เอานะครับ
ยังไงตัว 21 นี่เจ้าก็ขึ้นไปอีกนั่นแหละ ไปถึงแค่สี่คือเก่า อัน 21 อะ
ถ้า 21 ก็จะนับจากไหนครับปู่
อ้าว ก็นับตัวนี้ มันเป็นไอ้ 12 แล้วก็ 21 แล้วก็
ก็เป็น 22
สอง เป็นสาม เป็นสี่ อีกก็ถึงไอ้ 24 ไป
ก็เป็น 22 23 24
ใช่ แค่นั้นแหละ
แค่นี้
แค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับ
ที่สุดไปแค่นี้
ไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้ มันไม่มีตามมันนี่ มันไม่มีออก เห็นไหม
นะครับ
ตัวเลข
พี่น้องเพิ่นงง
อันนี้ปู่ให้อันมือพาไปบ่นี่
มือพาไป เขียนใหม่เลยครับ
มือพาไป
คุณ มือพาไป นี่
3 4
เอาไหมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้นี่ปู่สับสนไปหน่อยนึง
6 7 8
นี่ถืกแท้บ่ที่นี่
23
อ่ะ นะครับ ถืกแท้แน่นอน
ถูกแท้แน่นอน อย่าลืมนะจ๊ะ
พระไทยมันต้องจ๊ะ
พระไทยมันต้องจ๊ะ
อ่ะ นะครับผม
อย่าลืมนะจ๊ะ อันนี้เป็นเลข
อันนี้เป็นเลข
มือพาไป
มือพาไปนะครับผม ของปู่จำลองนะครับ
คนก็มักเล่นน้อย 9 บาท 10 บาทก็ขยายมานี่แม่นบ่ล่ะ
23 23 ที่วงกลม
แม่น 23
ตอนแรกมันผิด
เมื่อกี้อัน 12 นี่
ผิด
ผิด ปู่ตั้งตัวเลขผิด ตั้งตัวเลขผิดนะครับ ถ้าพี่น้องอยากมักหลายก็จับในตัวนี้บ่ครับปู่
ก็จับหาเอา คือว่าอยู่กับโชคกับดวงเอามาจังซี่ก็ได้
จับตรง จับตรงแบบนี้ ตรงลงมาจังซี่ ตรงลงมาจังซี่ ตรงลงมาจังซี่
ตรงแล้วเจ้าก็แยกไปจังซี่อีก แยกมาจังซี่อีก
แล้วก็เฉียงมาจังซี่
อ๋อ ถ้ามักหลายตัว
ถ้ามักหลายตัว
ก็หมดนี่บ่ถืกบ่มี
บ่ถืกบ่มี
คือว่าบ่ถืกบ่มี
บ่มี บ่มีว่าบ่ถืกแล้วครับ ตัวเลขก็เก้าตัว 10 ตัวพอดีเนาะปู่
มันก็ถืก มันสิหมุนไปทางไหน
แต่ว่า
มันขาดอยู่จักตัว เอาขาดแต่ไอ้ตัวใดเอาอยู่ในนี่
ขาดตัวใดล่ะปู่
บ่ มันไม่ขาดบ่อยู่ในนี่
บ่มีแล้วครับ
ครบ
หนึ่งเด้ขาดหาย
ขาดสองเด้
โอ้ นี่
ขาดสองครับ
สองนี่เด้
มีครบ
สองก็
ก็สามมีครบหมด
ก็ครบหมดนะครับ
มันก็ถืกแล้ว
บ่มีหลุด ถ้าพี่น้องจับถืก
ถ้าผู้ใด
แต่คนไหนอยากเล่น 17 18 จังซี่มันก็ตรงไปจังซี่แม่นบ่ล่ะ นี่ อันนี้ก็
แต่ว่าตัวเลข
407 เฮาก็ถืกยับนะ เฮาก็ไล่ไปนี่ อันนี้ก็
ตัวเลขที่ปู่เขียนให้ตัวนี้เนาะ 221 นี่เปลี่ยนเป็น 23 บ่ปู่
บ่ อันนี้มันถืกแล้ว
อันนี้ถืกแล้ว
อันนี้คือมือพาไป
โอ้ อันมือพาไป
อันนี้ก็
บ้า เดี๋ยวนี้ไหม
มันก็แน่นอนแล้ว ของข่อยบ่เป็นสองรองผู้ใดได้ละเบิ่งเด้อ
ครับ เอา
เดี๋ยวจะว่าไม่แน่ ออกไหมนี่ หนึ่ง
นี่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง
สอง
ครับ
สาม เจ้าจีถอยหน้าถอยหลังได้ สั่ง
ผมบ่ถอยแล้วครับงวดนี้ปู่ งวดก่อนผมถอยเลยบ่เข้า ผมต้องเดินหน้า
เดินหน้าเด้
ครับ ผมต้องเดินหน้าครับ งวดนี้ผม
เดินหน้านะ หนึ่ง สอง สาม
นั่น เดินหน้ามันค่อยสิแม่น มันต้อง
ถอยหลังไปก็ตกไกล
ครับ ถอยหลังตกทวนนะ จังงวด
ตกหันนะปู่ คลองอีกที
ครับ ครับ งวดนี้เดินหน้าครับเด้อครับ
นี่เจ้าไว้ถึงไอ้แค่หยังก็แค่สี่สิ
ครับผม ก็จะเป็น 21 ก็จะเป็น 22 23 24 คือเก่านะปู่เนาะ
แค่นี้ ครับ คือว่ามันจะวนอยู่ได้แค่นี้
วนอยู่ในนี่เนาะ
แต่ตัวนี้ก็ยังบอกแล้วนี่ มันจะไปถึงสี่แม่น
ก็จะถึงสี่คือเก่า
ก็ถึงสี่ สี่
ไอ้ตัวนี้ก็จะถึงสี่คือเก่าไหมครับปู่
ก็ถึงสี่คือเก่าอยู่
อ่ะ นะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ก็อย่าลืมตัดสองตัวนะครับ เพราะว่าปู่
บ่ เจ้าอยากให้เขาเห็นชัดๆ เจ้าก็ทำใหม่ ทำใบใหม่แล้วก็ทำ
อันนี้ชัดแล้วล่ะ
บ่ ปู่ คือว่ามันชัดอยู่ เจ้าขยายออกไปนะ เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นจังซี่นะ
ครับ เอฟซี
เจ้า เขาจะได้เห็นในนั้นเลย
ครับ เอฟซีมันเข้าใจแล้วล่ะครับปู่ ครับ ครับ สำหรับเลขแนวทางปู่ก็นะครับ ตัดออเดอร์ครับ เอฟซีทุกท่านนะครับ ตัดเลขสองตัวเอานะครับ
เชียงใหม่อุดรมันก็โทร
นะครับ งวดนี้นะครับ ถ้าจะตัดนะครับ ก็จะเป็น 04 05 45
สอง
นะครับผม
แล้วก็สองกับสามกับสี่
ครับผม ก็ตัวนี้แล้วว่าถ้าหลักร้อยนะครับ เอาว่าง่ายๆครับว่าหลักร้อยนี่แหละนะครับ หลักร้อยนะครับ ก็จะเป็น
สอง
เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่นะครับ
จบแค่นั้น
ครับ จบแค่นี้ถึงสี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเนาะ
ก็ถึงสี่คือเก่า
หลักหน่วยนะครับ อันนี้คือหนึ่ง แล้วก็จะนับไปอีกฮอดสี่คือเก่า
ครับ
โอเคนะครับผม เข้าใจนะครับ
แค่นั้นแหละ แล้วก็บ่มีไผมาคือของข้อยกับเจ้าแม่น
ครับ เลขปู่บ่คือไผคือเก่าครับ เลขปู่ครับ บ่คือไผครับ บ่มีตัวเลขอยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ สำหรับ
หาตัวใกล้เคียงข้อย
ครับผม ถ้าเลขปู่ครับ เข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุดนะครับ นะครับ เลขปู่นี่จะแปลกกว่าหมู่นะครับ จะแปลกกว่าหมู่เลย
แปลกกว่า
นะครับ แปลกกว่าทุก
ทุกสำนัก
ทุกสำนัก ทุกครูบาอาจารย์เพิ่นให้มานะครับ ส่วนมากครูบาอาจารย์เพิ่นเลขสูตร
โดยมากที่คำนวณ คำนวณแล้วก็เลขหลายตัว เราจะไปจุดธูป
ครับ
อย่างนี้ก็จักมันจะเข้าบ่เข้า เลขมันหลายแม่นบ่ล่ะ เขาทำมาไว้หลาย
ครับผม
เห็นเจ้าไข่บ่อาละวาดของเขาโตะแนวไหนพัง บ่พอได้ก็นี่ไข่
พี่น้องครับผมนะครับ